แล้ววันนี้นะครับนักมวยของเราคู่ซ้อมคู่ต่อยวันนี้นะครับ เป็นคู่ใหญ่เลยทีเดียวนะครับ คู่ชกวันนี้ครับฝ่ายแดงของเรา ฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกนะครับขวัญใจชาวไทยทุกคน คุณสมรักคำสิงห์ นี่ครับดูมาด มาดของลีลาแม่ไม้มวยไทยนะครับ อีกฝั่งหนึ่งครับผม นักมวยคู่ชกกำลังมาแรงนะครับ เขาคือ สมเพชเวทนา
เดี๋ยว เจอเขาบ่เดี๋ยวจะตีเขาให้เบิ่ง นี่แน่ ยังบ่พอเดี๋ยวเจอศอกตีศอกให้เบิ่งนี่แน่ นี่แน่นี่แน่ แฮ่งงงงเดี๋ยวนี้เดี๋ยวงงสมรักงงเนี่ย
ศอกบ้านไหนวะ อุ้ย อุ้ย